สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเกษตรกรที่น่ารักทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่ก็อยู่ที่บ้านหนองจิก ตำบลหนองจิก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาฉีดปุ๋ยเฮอร์บากีนกับต้นมะเขือเทศนะคะ ซึ่งเป็นพืชที่ปลูกง่ายแล้วก็มีการเจริญเติบโตเร็วนะคะ แต่วันนี้ค่ะเราจะมาทำการฉีดก็คือเราจะมาเปรียบเทียบหลังจากที่เราได้มาหาข้อมูลแล้วนะคะว่าพืชที่บริเวณแห่งนี้นะคะ มีการทำพืชผักสวนครัวเยอะ แล้วเราก็จะมาลดปัญหาที่เกิดขึ้นกับชาวเกษตร แล้วเราก็จะไปทำการสัมภาษณ์ แต่ตอนนี้ค่ะเราจะพามาดูต้นมะเขือเทศนะคะ ว่าใหญ่แค่ไหนค่ะ มาดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือ ปลูกมาแล้ว แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้นะคะ ว่าปลูกมาได้นานแค่ไหนนะคะ ก็คือ เราจะไปสัมภาษณ์นะคะ แต่ว่าจะพามาดูก่อนว่าต้นเล็กขนาดนี้มีผลลูกเล็กแค่นี้เองนะคะ เนี่ยค่ะ ยังไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะคะ ลูกแค่นี้ยังขายตลาดไม่ได้นะคะ ก็ต้องรอให้โตก่อนนะคะ ถึงจะขายได้ แล้ววันเราก็จะมาฉีดนะคะเร่งผลผลิตให้เพื่อที่ชาวเกษตรนะคะ จะได้ลดต้นทุนไปด้วย แล้วก็จะมีผลผลิตที่ดี แล้วก็ส่งตลาดได้ดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งค่ะ วันนี้มีสองฝั่งนะคะ มีสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ด้วยลูกก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะโตขึ้นมาหน่อยนิดนึงค่ะ แต่วันนี้ค่ะเราจะมาฉีดฝั่งนู้นที่มีการเจริญเติบโตช้ากว่าฝั่งนี้ เราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะคะ ว่าจะมีความเจริญเติบโตมากน้อยแค่ไหนค่ะ อีกสักครู่เราจะไปสัมภาษณ์เจ้าของสวนค่ะ ค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของสวนนะคะ ซึ่งจะมาให้สัมภาษณ์และให้ข้อมูลกับเราวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อทองพูนวันสายศรีจ้า
ค่ะคุณแม่ทองปูนนะคะอิวก็อยากจะถามว่าแต่มองกล้องด้วยนะคะ อยากจะถามว่าระยะเวลาที่ปลูกมะเขือเทศมาแล้วเนี่ยกี่วันคะกี่เดือนถึงเดือนหรือเปล่า
เบี้ยปลูกเบี้ย
ใช่ค่ะที่ปลูกต้นขึ้นมาจนถึงวันนี้
ปลูกเบี้ย มันเบี้ยมันสิบ่ถึงเดือน แต่ว่าทีนี้เดือนประมาณใกล้เดือนแล้วปะนะ
ก็คือประมาณเกือบเดือนแล้วใช่ไหมคะ
จ้า
แล้วพันธุ์อะไรคะสองฝั่งเลย
จ้า สอนแดงจ้าสอนแดง
พันธุ์สอนแดงส่วนมากเขาปลูกกันเยอะไหมคะพันธุ์นี้
เกิดเทศ ปลูกเยอะจ้ะมันสิ เป็น มันสิดก ดกดีก็ พันธุ์อื่น
กว่าพันธุ์อื่น
ก็คือพันธุ์สอนแดงจะให้ผลผลิตมากขึ้นค่ะ
จ้าจ้า
และที่สำคัญค่ะอยากจะถามว่าก่อนหน้านี้มีการใช้ปุ๋ยเคมีหรือฮอร์โมนต่างๆไหมคะ
ใส่ปุ๋ยเคมีคือปุ๋ยยูเรียจ้ะใส่กับปุ๋ยยูเรีย
ก็คือมีเกี่ยวกับโรคแมลงไหมคะที่เราใช้ไป มีแมลงโรคอะไรต่างๆ มาเกาะใบผลอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีมีก็ฉีดยา
ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับ แมลง
แมลงแล้วหนอนหนอนหนอน
หรือหนอนอย่างเงี้ย อ๋อส่วนมากจะเป็นหนอนนะคะ ก็คือ
หนอนหลาย
หนอนจะมาเจาะที่ลำต้นใบแล้วก็ผลผลิตที่ออกมานะคะ ค่ะ แล้วหลังจากที่เราปลูกมาแล้วค่ะ เรามีตลาดรองรับที่ไหนบ้างคะ
บรบืออย่างเดียวบ่มีผู้อื่น
ตลาดบรบืออย่างเดียวใช่ไหมคะ
จากบรบือบ่พอขาย
อ๋อก็คือไม่พอขายเลยนะคะ ก็คือชาวเกษตรจะปลูกมาแล้วก็มีผลผลิตขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีส่งตลาดที่บรบือค่ะ ค่ะหลังจากนี้ค่ะอิ๋วก็จะทำการฉีดปุ๋ยเฮอร์บากีนะคะแล้วก็จะมาดูกันว่าจะลด ปัญหาเกี่ยวกับแมลงหรือหนอนที่มารบกวนพืชก็คือมะเขือเทศของคุณแม่นะคะ เราจะทำการฉีดแล้วก็จะมาสัมภาษณ์อีกรอบนึงนะคะ
จ้ะ
ค่ะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะ ค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็จะทำการฉีดปุ๋ยเฮอร์บากีนะคะ กับต้นมะเขือเทศนะคะ ก็คือจะมี2ฝั่ง เราจะทำการสาธิตก็คือฝั่งนี้นะคะ และเราจะเปรียบเทียบดูว่าฝั่งที่ฉีดเฮอร์บากีนกับที่ใช้ปุ๋ยเคมีทั่วไปจะแตกต่างกันหรือไม่ ตอนนี้เราจะมาชมการฉีดปุ๋ยเฮอร์บากีนค่ะ นะคะก็คือเวลาฉีดนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงตอนเย็นประมาณ4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ก็คือช่วงที่ไม่มีแดด เพราะว่าจะทำให้พืชมีการสังเคราะห์แสงได้ดีนะคะ จะทำให้พืชมีการเจริญเติบโตแล้วก็เปิดปากใบได้ดีค่ะรับปุ๋ยเฮอร์บากินของเราได้ดีนะคะ ดูวิธีการฉีดง่าย ๆนะคะ ก็คือฉีดเป็นละอองฝุ่นบางๆนะคะ เราจะไม่จี้ไปที่ต้นพืชนะคะ เพราะว่าเราจะฉีดบางๆ เพื่อที่จะให้พืชเปิดปากใบแล้วก็รับปุ๋ยได้เต็มที่ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการฉีดนะคะ มาดูเลยค่ะ